คุณปิยนันท์มีผื่นแพ้
ค่ะผื่นแพ้
แพ้อะไรฮะ
แพ้ผิวหนังค่ะ
หึ
ผิวหนังของตัวเองนะคะคือเมื่อตอนเด็กๆอะค่ะเป็นชันตุนะคะต้อง โกนผมเลยอะค่ะ
ครับ
เป็น รอบหัวมีแต่เพื่อนล้อว่าอุ้ยไม่สระผมไม่สระผมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเราเป็นภูมิแพ้ผิวหนังอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวต้องถามอาจารย์น้ำใบครับ <laughs> ภูมิแพ้ผิวหนัง ชันตุอ่ะอันนี้ชื่อเดียวกันไหมฮะอาการเดียวกันหรือเปล่าครับ
คงไม่ใช่ค่ะชันตุนี่เป็นเชื้อรา ติดเชื้อราค่ะ
อ่า ถ้าคนสมัยก่อนจะเรียกชันตุแล้วก็เรียกคือโรคที่เกิดจากเชื้อรา
ค่ะค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นบนหนังศีรษะ
ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นบนหนังศีรษะแต่ว่าลามลงมาหน้าคออะไรก็ได้ค่ะ
เป็นไปได้
อันนั้นเป็นไปได้
แล้ว
แต่ถ้าบอกว่า
แพ้ผิวหนัง
เป็นผื่นแพ้ผิวหนังเนี่ยนะคะอันนี้เป็นอาการแพ้ที่ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดพลาดนะคะ แล้วมันมาออกทางผิวหนัง
แต่ทำไมขึ้นเฉพาะบนศีรษะ
ก็ศีรษะก็มีหนังอะค่ะ
<laughs>
โอ้มันไม่เลือก
<laughs> มันไม่ได้บอกว่ามันจะไปผิวหนังที่ไหน
มันคือ
ค่ะ
มันนึกอยากจะแพ้ตรงไหนก็แพ้
ค่ะ
โอ้มีสาเหตุไหมฮะ
ก็ไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะ
แต่เป็นตั้งแต่เล็ก
ค่ะเป็นตั้งแต่เล็กแล้วก็หายไปเลยค่ะหายไป30 ปีแล้วเพิ่งมันจะมาเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อตอนอายุ38เนี่ยค่ะ
ตอนตอนเป็นแรกๆนี่ผมร่วงหรือว่ามีอาการอะไรยังไงไหมฮะ
ก็ ไม่ร่วงค่ะ
จะไม่ร่วงนะคะถ้าเป็น จริงๆเข้าใจว่าไม่ใช่ชันตุด้วยซ้ำไปเพราะชันตุมันติดเชื้อราแต่ว่าอันนี้
คงไม่น่าเกี่ยวกัน
อืม
อาจจะเป็นผื่นแพ้ที่ผิวหนังจริงๆค่ะเพราะว่าถ้าโตขึ้นระบบภูมิคุ้มกันอะไรดีปรับ ร่างกายแข็งแรงอะไรขึ้นมันก็จะหายไป
อืมอ๋อแล้วตอนนั้นนี่คือ ก็เพื่อนเพื่อนรังเกียจ
ก็นิดหน่อยค่ะ
เหมือนไม่ได้สระผมก็คือมันจะมีหนังศีรษะลอก
ใช่ค่ะลอกค่ะ
คันไหมฮะ
ก็คันค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องโกนผมอะค่ะเพื่อที่จะรักษาค่ะ
ตอนนั้นก็รักษาจนหาย
ค่ะ
แล้วหายไปเลย
หายไปเลยค่ะ
จน30 ปีผ่านไป กลับมาอีก
กลับมาอีกค่ะทีนี้ก็จะเริ่มเป็นแบบว่ามีเป็นดวงดวงค่ะตามตัวค่ะ
อ๋อคราวนี้ขึ้นมาที่ตัวด้วย
ตามตัว ค่ะตามตัวพอตัวหายเนี่ยไปที่ขา พอขาหายนี่มาที่แขนและหลังสุดก็คือมาเป็นที่คอค่ะ
มันจะขึ้นตอนไหนแล้วมันหายไปเพราะอะไร
มันขึ้นช่วงที่เรามีอากาศร้อนมากค่ะ
พออากาศร้อน
พออากาศร้อนมากเราก็จะเกิดอาการขึ้นแล้วก็จะคันแล้วแบบอย่างเงี้ยปกติก็จะนั่งไม่สุขอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ก็จะแบบ
คือ พอสมมติอากาศร้อน
ตามขา
ก็จะขึ้นที่แขน
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็พอไปขึ้นที่ขา
ค่ะ
ขึ้นเป็นปื้น
เป็นปื้นเป็นดวงดวงเหมือนก็คันนะคะแล้วก็เหมือนคนเป็นกากเกลื้อนอะไรพวกนี้ค่ะ
คัน ก็เกาจนเป็นแผล
เนี่ยค่ะ เป็นแผลค่ะ
คุณหมอก็จะให้ยามา
ก็ฉีดยาแล้วก็ทานยาแล้วก็นัดทุก3 เดือน แล้วหมอบอกว่า ก็จะรักษาอยู่ประมาณ3 ครั้ง แล้วทีนี้3 ครั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังไม่หายอีกก็กลับไปหาอีกเป็นครั้งที่สี่ ก็เริ่มถี่ขึ้นจากปกตินะ3 เดือนก็กลายเป็น2 เดือนเพราะว่าอาการมันคันขึ้นเรื่อย
คราวนี้เริ่มไปที่คอ
ๆค่ะ
มาทั้งตัวขึ้นหน้าไหมฮะ
ไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ขึ้นหน้าคราวนี้ไม่ไปหนังศีรษะละ
ไม่ไปค่ะ
เอา
แต่ก็ยังกลัวอยู่เหมือนกัน
อ๋อแต่อยู่ที่ตัว
ใช่ค่ะยังส่วนมากจะมาเน้นหนักตรงคออะค่ะจะพอเริ่มเหงื่อมีเหงื่ออะไรเงี้ยก็จะแบบ
อืม
คันเลยค่ะพอเริ่มครั้งที่สี่เนี่ย ถี่ขึ้นแล้วเนี่ยก็กลับไปหาครั้งที่ห้าอีก จนเขาบอกว่า
ครับ
ไม่ต้องมาแล้ว
ฮะ
<laughs> ไม่ต้องมาแล้ว ไม่หาย
คือไปไกลๆเหอะอย่ามาเลยหมอขี้เกียจรักษาแล้วโอ้ไปเจอคุณอาริรัตน์
ใช่ค่ะ
เขาแนะนำยังไงฮะ
แนะนำให้ทานบีมสีเขียวค่ะ
ลองดู
ค่ะลองดูพี่เขาก็ชักชวนอยู่ประมาณ2 เดือนนะคะก็จะตัดสินใจได้
โอ้ชวนอยู่นานนะแสดงว่าใจแข็งเหมือนกันนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใจแข็ง
อ่าฮะอ่ะเสร็จแล้วยังไงครับ
ก็ทานเช้าเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งประมาณ3 วันค่ะ
อืม
ตามที่แนะนำอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เริ่มทานสองเช้าสองเย็นสองค่ะอีกประมาณ
ครับ
หายไปโดยไม่รู้ตัว <laughs> อาการคันหายไปโดยไม่รู้ตัว
แล้วมารู้ได้ยังไงว่ามันหายไปโดยไม่รู้ตัว
ก็ เหมือนแบบเราทำงานด้วยอะไรด้วยมันเพลินอะประมาณสักน่าจะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับอืมคือคราวนี้ทำงานไปด้วยเจออากาศร้อน
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ขึ้น
ก็ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นสักที่เลย
ก็ยังมีปะปายบ้างนิดหน่อย
แต่ไม่
ไม่ถึงกับแบบว่าทำให้เรารู้สึกรำคาญมากอะค่ะ
ไม่รุนแรง
ทำไม่รุนแรง
อันนี้คือ อาการครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ
อ่า ครั้งสุดท้ายเมษาค่ะ
เมษาปีที่แล้วอืม
ค่ะ ที่เริ่มทานแล้วก็ทานไปประมาณ2 เดือนค่ะ
อืม
ทานไปประมาณ2 เดือนแล้วก็คิดว่า น่าจะพอแล้วเนาะน่าจะหายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยหยุดไปประมาณ2 เดือนก็เริ่มมีอาการอีก
อ๋อพอ
ค่ะเริ่มมีอาการ
ทานสัก2 เดือน
ค่ะ
ดีขึ้นลองหยุด
ค่ะลองหยุดดู
สัก2 เดือนเหมือนกัน
<laughs> 2 เดือนเหมือนกัน
คราวนี้เห็นเลย
คราวนี้ก็เริ่มกลับมาอีกเริ่มจะแบบจุกจิกแล้วเอาแล้วเริ่มแบบ คันตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เริ่มพอก็เลยไปปรึกษาพี่เขาอีกพี่เป็นอีกแล้วอะทำไงดีล่ะแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยรุนแรงเท่าที่ควรก็เลยพี่เขาก็เลยแนะนำให้ทานสีชมพูค่ะ
อืม อืม
ค่ะก็ตามสูตร เช้าหนึ่งเย็นหนึ่งค่ะ
ช่วงลอง
เร็วขึ้น
ค่ะ
ในการปรับ
เร็วๆขึ้นไหม
ใช่
อ่าฮะ
ค่ะ
ทำไมจากสีเขียว
ครับ
ก็ดี พอหายไปหยุดกลับมา คราวนี้ต้องเปลี่ยนสูตรเป็นสีชมพูฮะ
ครับคือจริงๆควรจะกินสีชมพูตั้งแต่ต้น นะสีชมพูตั้งแต่ต้น
อืม
แต่ว่ากินสีเขียวมันก็จะช่วยให้ดีขึ้นก็เพราะว่าในการที่เรากินสีเขียวนะมันจะมีการเพิ่มของ T regulator นะครับ
ครับ
T regulator คือเม็ดเลือดขาวที่ควบคุมไม่ให้มีการหลั่ง ไม่ให้มีปริมาณของ TH1 TH2 TH17
ครับ
มากเกินไป อาการแพ้ภูมิตัวเองนะฮะถ้า TH2 มันสูงไปมันก็เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเอง
อืม
ซึ่งจะถูกกดโดยการเพิ่มขึ้นของ T regulator นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันชัดเจน
ครับ
ทีนี้ของแคปซูลสีเขียวก็ 15 วันมันจะลดตรงนั้นได้นะครับ
อืม
2 เม็ดก็ควรจะทำได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ส่วนสีชมพูเนี่ยมันเป็นการลด TH2 โดยตรง
ครับ
ไม่ต้องไปเพิ่ม T regulator แล้วทำให้มันลด มันไปลด TH2 เลยโดยตรงเลย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น TH2 ลดลงอาการแพ้ภูมิตัวเองก็ลดลงนะครับอย่างรวดเร็ว แล้วอาการอย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าเป็นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สิ่งที่จะดีที่สุดคือน้ำมังคุดบิมของเรา
อืม
ก็จะพบว่ามีการพัฒสร้าง T regulator แล้วมันก็ทำให้ TH1 ไม่มากเกินไป TH2 ไม่มากเกินไป TH17 ไม่มากเกินไป อาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหล่ ทุกๆอาการ
ครับ
จะถูกจัดการได้ด้วยน้ำมังคุดได้อย่างปลอดภัย
อืม
แล้วจากการลดลงของ TH1 TH2 เนี่ย มันเกิดภาวะที่ลดไปแล้ว ยังมีระดับของ TH1 เด่นกว่า TH2 ไอ้สภาวะนี้น่ะเป็นภาวะที่นักภูมิคุ้มกันวิทยาว่าเป็นภาวะที่ดีสำหรับร่างกายเพราะร่างกายสามารถสร้าง
ครับ
อาการต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายด้วย เพราะฉะนั้นน้ำมังคุดของเราจะเป็น
อืม
อยากจะแนะนำให้สำหรับคนที่เป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองแล้วอยากดูแลสุขภาพไปอย่าง อายุมั่นขวัญยืนได้ตลอดเลย
คุณตาทุกวันนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
ไม่มีค่ะ
ก็หันมาดื่มน้ำมังคุดได้
ค่ะ
นะครับขอบพระคุณมากครับ
โอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ